พี่เห็นไหมเนี่ยเห็นน้องเขานั่งอยู่ปะ กล้องเห็นใช่ไหม เสียงอาจจะไม่ชัดนะแต่ว่าเดี๋ยวพยายามทำให้ดีที่สุดสองหมื่นพี่ขาดทุนไหม มีกำไรไหม
มี
พี่มีนะ
มี
ให้พี่สองหมื่นดีกว่า
ค่ะ
พี่รวบเก็บให้ผมเลย
เก็บเก็บ
พี่มีเงินเก็บทั้งหมดเท่าไหร่
ไม่มีเงินเก็บอะมีแต่หนี้
ก็ถือว่า เป็นโชคดีของพี่นะครับเป็นโอกาสของผมที่ได้มาช่วยเหลือกันนะครับพี่ก็
ก่อนจะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกแฟนเพจอ้วนพระรามห้า FC นะครับวันนี้ผมอยู่กันที่ชัยนาทนะครับซึ่ง อี พี นี้เนี่ยผมได้มีทีมช่างภาพผมมาเนี่ยมาถ่ายทำบรรยากาศนะครับเอ่อในการทำคอนเทนต์นะครับเดินเช่าพระเดินอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งตอนนี้ผมอะถ่ายทำกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีมงานผมก็ขับไปรอเพื่อจะดู location เพื่อจะเตรียมซื้อพระข้างทางแต่พอดีเมื่อกี้เนี่ยผมวนกลับไปเอาของที่ที่พักเนี่ยนะครับพี่ ผมไปเจอน้องคนหนึ่งอ่ะซึ่งเขานั่งขายของอยู่อ่ะ นะครับ ขายของอยู่ใต้สะพานทางรถข้ามซึ่ง location นั้นอ่ะไม่มีคนไม่คือมันไม่มันไม่ใช่สถานที่ที่คนพลุกพล่านอ่ะมันไม่ได้แหล่งชุมชนอ่ะ ถ้าภาษาชาวบ้านก็คือว่ามันเป็น ทำเลที่ ไม่น่าทำการค้าขายได้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ ทำเลที่น้องเขาขายของเล่นอ่ะมัน มันไม่ใช่ทำเลที่จะมีคนผ่านไปผ่านมาเลยเนี่ยเดี๋ยวคุณลองไปดูบรรยากาศดิว่าตรงนั้นเขาเป็นยังไงผมก็เลยยกหูบอกทีม produce เพราะว่า produce มันเลยไปไกลแล้วนะครับไอทีมช่างภาพผมอะ produce กับช่างภาพมันเลยไปไกลแล้วแต่นะครับพอผมไม่เจอเห็นบรรยากาศน้องเขาอะ ผมก็เลยบอกเฮ้ยเดี๋ยวกูเอากล้องมือถือถ่ายให้ดีกว่าผมว่าเดี๋ยว อี พี เนี้ย ผม ไปช่วยน้องเขาซื้อดีกว่า เขาอาจจะกำลังสู้ชีวิตเขาอยู่บางทีน้องเขาอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอะขายของเพื่อจุนเจือครอบครัวเขาอยู่อาจจะช่วยพ่อแม่แบ่งเบาภาระพ่อแม่แต่ถือว่าน้องเขาสู้ชีวิตแล้วเขาขยันมากเดี๋ยวคุณลองตามผมไปดูบรรยากาศนะว่าเคสนี้ผมน่าช่วยน้องเขาจริงหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวไปดูกันไป คุณดูบรรยากาศให้มากไม่มีรถไม่มีอะไร พี่ดูเนี่ยเห็นไหม เออ เนี่ยพี่ไม่มีคนเลยนี่วันเสาร์วันหยุดนะ นี่แล้วคุณดูตรงนี้ นี่พี่ดูนี่เห็นปะเห็นน้องปะ พี่เห็นไหมเนี่ยเห็นน้องเขานั่งอยู่ปะ กล้องเห็นใช่ไหม เออตรงเนี้ยพี่แล้วดูบรรยากาศดิเวิ้งว้างเงียบเหงา ไม่มีใครเลย เออ ผมก็ว่าเอ๊ะ เรามาช่วยน้องเขาดีกว่า ก็จอดรถสนิทแล้วก็เดี๋ยวผมว่าผมจะไปช่วยน้องเขาซื้อ นะครับจะซื้อได้เท่าไหร่สามร้อยห้าร้อยสามพันห้าพันก็เดี๋ยวไปช่วยช่วยน้องเขาซื้ออ่ะเดี๋ยวเราไปลองไปดูกันไปช่วยดูดูน้องกัน อี พี นี้เปลี่ยนเปลี่ยนแนวบ้างนะเพราะว่าผมจะบอกให้ว่าครั้งหนึ่งเนี่ยผมมาตอนเป็นเด็กนะผมก็เคยขอเงินพ่อนะครับเอามาลงทุนซื้อพลุอ่ะซื้อประทัดอ่ะ นะครับตอนเด็กๆกันเนี่ยอายุเท่าๆน้องเขาเนี่ยมาขาย นะครับไม่มีตังก็ขอยืมเงินพ่อเขามาพันห้าแล้วก็ขายได้กำไรโอ้โหดีใจมากสองร้อยบาทก็เอาเงินไปคืนพ่อเขาแล้วก็ เอ่อได้กำไรสองร้อยตอนเด็กก็ดีใจแล้วนะครับผมก็รู้ว่าชีวิตคนเรามันเลือกเกิดไม่ได้นะครับแต่มันเลือกที่จะเป็นได้เราเลือกที่จะเป็นคนรวยไม่ได้แต่เมื่อเราพอจะมีแล้วเราเลือกที่จะช่วยคนอื่นเขาได้เดี๋ยวเราไปช่วยน้องเขาดีกว่าอย่างน้อยอ่ะ สามร้อยห้าร้อยที่ช่วยซื้อน้องเขาอ่ะมันก็น่าจะ ทำให้น้องเขามีกำลังใจบ้างแหละนะครับอุดหนุนน้องๆเขาบ้างพี่ดูทำเลนะ นะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันปะ ผมดับเครื่องรถก่อน เดี๋ยวไปดูน้องเขาดีกว่า น้องขาย ขายอะไรเนี่ย แล้วขายยังไงอ่ะ
มีหลาย
แล้วขายทุกวันเลยเหรอ
เฉพาะเสาร์สองเสาร์
อ้าวแล้ววันธรรมดาวันอื่นทำอะไรอ่ะ จันทร์ถึงศุกร์ไปเรียน แล้ววันอาทิตย์ขายไหมเนี่ย
ขายครับขาย
ขายเสาร์อาทิตย์ โอ้โหแล้วก็ขายตรงนี้จะมีใครซื้อเหรอ
ข้างในมันเป็นตลาด
วันนี้ขายได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย ยังไม่ได้เลย
ได้อย่างเดียว
ได้เท่าไหร่
สองร้อย
สองร้อย สองร้อยแล้วได้กำไรเท่าไหร่เนี่ย
ไม่รู้แม่เขาเลย
อ้าวแล้วแม่เราอยู่ไหนอ่ะ
แม่ไปเข้าห้องน้ำ
อ๋อเราขายกับแม่เหรอ ช่วยช่วยพ่อแม่ขายของ เสียงมันอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับเพราะว่า เอ่อ อี พี นี้ผมใช้กล้องมือถือถ่ายนะครับ เดี๋ยวพี่ถอดแมสดีกว่า อี พี นี้ผมใช้มือถือถ่ายนะครับอย่างที่บอกอะโปรดิวมันไปแล้ว เสียงอาจจะไม่ชัดนะแต่ว่าเดี๋ยวพยายามทำให้ดีที่สุด น้องเขาขายยังไงบ้างอะ
อันไหน อย่างนี้สามร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบ
นี่เราลงทุนเท่าไหร่เนี่ย
ไม่รู้เลยแม่เขาคนไป ได้ตังค์
เราเคยขายได้วันเท่าไหร่
เมื่อก่อนก็พอได้ครับ
พอได้นี่เท่าไหร่
ห้าพันกว่าบาทเมื่อก่อน
พันกว่าบาท แล้วเคยขายไม่ได้ไหมเนี่ย แล้วทำไงอ่ะ เออ แล้วเราไม่เอามันเก็บไว้เล่นมั้งเหรอโตแล้ว แล้วที่บ้านพ่อแม่เราทำอะไร
พ่อทำงานอยู่
แม่อยู่ไหน สองคน จะได้เงินไปเรียนมาเท่าไหร่ อยู่ปออะไรปออะไรเนี่ย ฮะปสี่ที่ชัยนาทแต่ก่อนพี่ก็เคยขายอย่างเราเชื่อพี่ไหมเนี่ย ตอนที่ ประมาณมหนึ่งมสองเนี่ยพี่ก็ขายเนี่ย ได้เงินนิดๆหน่อยๆเหมือนกันมัน มันหายากนะเงินนะหายากไหม แล้วเรามีเงินเก็บเท่าไหร่เนี่ย
ไม่ได้เก็บเลยครับมันใช้กิจกรรมโรงเรียนเยอะ
แล้วพี่จะช่วยเราซื้อยังไงอะ
แล้วแล้วแต่พี่
ดูนี่บรรยากาศน้องเขาขายอยู่ใต้สะพานเนี่ยใครเขาจะมาซื้อออกมาเนี่ย คิดว่าอีกนานไหมกว่าแม่จะมา
ประมาณนี้ ครึ่งชั่วโมงได้
ครึ่งชั่วโมง แล้วถ้าเกิดแม่มาแล้วไม่เห็นของทำไง น้องพี่ซื้อน้องหมดเลยน้องคิดตังค์มาเท่าไหร่ เอากระดาษจดเลยพี่ซื้อหมดเลยเนี่ย เอากระดาษจดเลยชิ้นไหนเท่าไหร่ ห้ามโกงราคาพี่นะเอาราคาที่เราขายจริงนะแล้วก็ ทั้งหมดเลย ใส่กล่องให้พี่เลย ไหนไหนโอ้โหนู่นนู่นแม่มาแล้วแม่มาแล้ว สวัสดีกันเลยเอาแล้ว สวัสดีครับแม่น้องใช่ไหมครับ โอ้โหเมื่อกี้ผมขับรถผ่าน
ค่ะ
แล้วเห็นน้องเขาขายจะขายใครอ่ะ
อ๋อ
แม่อย่าเพิ่งตกใจนะ ขายดีไหมเนี่ย
พอขายได้
แล้วอยู่กันกี่คน
อ่าสี่คน
โอ้โหแล้วเงินพอใช้ไหม
ก็ ไม่ไม่ค่อยพอเพราะว่าน้องเขากำลังเรียนกันทุกคน
จริงๆอ่ะผมต้องบอกก่อนผมชื่ออ้วนนะอ้วนพระรามห้าเดี๋ยวพี่ค่อยไป search Google ดูหลังจากจบนี้
อ๋อ
ผมเป็นเซียนพระ ผมเช่าพระรับเช่าพระ
อ๋อ
แต่ว่าผมอ่ะพักอยู่ในโรงแรมเนี้ยเมื่อกี้ผมมาทำธุระที่งานประกวดวัดเขาธรรมมูลแล้วผมวนมาเห็นน้องเขาผมก็เลยใช้กล้องมือถือถ่ายแทน
ค่ะ
เสียงเนี่ยมันอาจจะไม่ได้คุณภาพที่พอดีว่าผมมาถามน้องเขาว่า
ค่ะ
คือครั้งหนึ่งอ่ะผมก็เคยเคยเคยขายของอย่างเงี้ยผมไม่ได้คนรวยนะพี่บ้านผมจน
ค่ะ
พ่อแม่ผมพ่อพ่อผมเป็นชาวสวนแม่ผมเป็นแม่ค้าขายที่ข้างทางอย่างเงี้ยแหละ
ค่ะ
แต่พอวันนี้ผมพอจะมีหน่อย เคยเจอมีใครมาซื้ออย่างนี้บ้างไหมพี่
ไม่ไม่เคยค่ะ <laughs> ไม่เคย แกก็ดิบ เออหนูเอา
เอาพี่ทำพี่ทำอะไรไม่เป็นแล้วมืออย่าสั่นพี่ใจเย็นเดี๋ยวผมสั่นด้วย
เดี๋ยวแม่จับใส่ลัง ไม่เคยไม่เคย
ไม่เคยนะ
ค่ะ
พี่คิดตังค์ของพี่เลยพี่อย่าโกงราคาผมนะเอาราคาที่พี่ขายไม่ต้องลดให้ผม
ได้ค่ะได้ค่ะ
สมมติชิ้นนี้เท่าไหร่พี่สามร้อยใช่ไหมเมื่อกี้น้องบอกพี่ก็คิดสามร้อยมาใส่กล่องมาเลย
ใช่ค่ะสาม เจ็ด
อ่า
อันนี้สามร้อย
สามร้อยบาทอ่า
ตัวนี้สองร้อย
สองร้อย
อันนั้นสามร้อย
อันนี้สามร้อยอ่า
บวกสี่
บวกสี่ร้อยเป็นเจ็ดร้อยเอามา ไหนอีกพี่
เอาร้อยเอาร้อยยี่ร้อย
อันนี้เท่าไหร่ ไม่เอาร้อยห้าสิบก็ต้องร้อยห้าสิบร้อยยี่ไม่ได้ร้อยห้าสิบเป็นเท่าไหร่พี่
ร้อยห้า
แปดร้อยห้าสิบ
อ่ะบวกไปนี่เท่าไหร่ อันนี้ร้อยห้าสิบ
โอ้มีท้าวเวสด้วยร้อยห้าสิบเป็นหนึ่งพันบาท มาหนึ่งพัน
อันนี้ให้เท่าไหร่อ่ะนี่ไปบวกเท่าไหร่
เอานี้เท่าไหร่ร้อยห้าสิบ
ค่ะเอาร้อยเดียว
ไม่ได้ก็ร้อยห้าสิบก็ร้อยห้าสิบไม่ต้องลดเลยอ่า
เอา ร้อยห้า ไปไม่ต้องลดสามร้อย
อันนี้สามร้อยเรือยอชต์พันสี่ห้าสิบพันสี่ห้าสิบ
เรือยอช ค่ะ
พันสี่ห้าสิบพันสี่ห้าสิบกับอีกสามร้อยพันเจ็ดห้าสิบ
สามร้อย
อ่าเมื่อกี้เท่าไหร่นะดู อ่าสองพันห้าสิบบาท สองพันห้าพี่
นี่เป็นใจเหมาเท่าไหร่ดีกว่าอ่าอย่างนี้ดีกว่า
พี่นี่กำลังจะบอก
อย่างนี้ดีกว่า
สองหมื่นพี่ขาดทุนไหม มีกำไรไหม
นี่
ไม่มีนะ
นี่ค่ะ
ให้พี่สองหมื่นดีกว่า
อ่ะ
พี่รวบเก็บให้ผมเลย
เจ็บเลย
ป้าอยากได้อะไรนะ
รถรถอันนู้นรถอัน
อ่าป้าอยากได้อะไร อันนี้อันนี้เป็นของผมแล้วนะหนูอยากได้อ๋ออันนี้ลูกใช่ไหม
ค่ะ
เหมาหมดเขาเลยสองหมื่นจบ อ้วนพระรามห้าปันสุข อันนี้ของหนูใช่ไหม
ได้
อ่าหนูอันนี้ของหนูอ่ะ
นับก่อน
ทำไงก่อน
นับก่อน
อ่า
วางไว้เดี๋ยวไปโทรหาครูแป๊บนึง
โอเค พี่ไม่ตอบไม่ไม่ขาดทุนนะ มีกำไรนะ
ค่ะ
happy นะ
ค่ะ
ไป
คือพี่พี่ชายเขาอ่ะคือใฝ่ฝันอะอยากอยากแบบว่าไม่อยากให้เนื้อให้ให้ให้พ่อแม่ลำบากพี่น้องลำบากตอนเนี้ยเขากำลังแบบอยากเรียนตำรวจอะเขาใกล้จะจบม
พี่ผมขออนุญาตเหยียบไปนะ เหยียบไปนะ
หก แล้ว
อ่า
คือเขาใฝ่ฝันว่าแม่หนูอะอยาก
สอบเข้าตำรวจ ต้องสอบให้ได้
ค่ะแล้วก็หนูจะได้เอาน้องเข้าบอกน้องว่าทำยังไง
อ่า นี่ลูกสองคน
ค่ะ ค่ะกำลังเรียนกันภาษา
พี่มีเงินเก็บทั้งหมดเท่าไหร่
ไม่มีเงินเก็บค่ะมีแต่หนี้
มีที่เท่าไหร่พี่
ก็เป็นหนี้ตอนนี้เป็นหนี้อ่าธนาคารกสิกรทางบ้านเข้า
อ๋อต้องสู้ต่อไปนะพี่นะ
ค่ะ ค่ะ
อย่าไปเป็นหนี้เขา เป็นหนี้ได้ถ้าพี่ทำธุรกิจแต่ว่าถ้าเกิดพี่เป็นเป็นหนี้โดยพี่ไม่มีเงินแล้วพี่ไปยืมเขาเนี่ยมันลำบาก
ที่ทำตอนแรกที่ที่เลี้ยงสุกรแล้วสุกรกำลังเป็นโรคก็เลยเป็นหนี้ต้องหนี้
สู้ต่อไป ครับอันนี้เป็นผอ
สำนักพุทธพี่พี่เกษียณแล้วนะแต่บ้านพี่อยู่นี่
สำนักพุทธ ผมก็เลยอย่างนี้พอดีว่าผมพักที่โรงแรมอะไรแล้วผมขับผ่านมาผมเห็นน้องเขานั่งไม่มีใครซื้อเขาเลย
ใช่
ผมก็เลยมาเหมาน้องเขาหมดเลย
เอาไปแจก
แล้วก็ไปแจกเด็กนักเรียนก็อยากจะให้ให้ท่านผอ
เรียน
เป็นตัวแทน
ได้ได้
แต่ตัวแทนรับมอบ
ได้
แล้วก็ไปแจกที่โรงเรียนวันนี้โชคดีที่ได้เจอกัน
เพราะว่าเขาเขาลำบากด้วยไง
ครับครับผมก็ลำบากที่บ้านผมไม่ไม่บ้านผมคนจนผมไม่ได้คนรวยนะพี่แต่ว่าเพียงแต่ว่าผมทำธุรกิจคืออย่างนี้พี่ผมไม่สามารถช่วยทุกคนในประเทศไทยได้นะพี่นะแต่ว่าเราเจอกันเราถือว่าเรามีเขาเรียกว่าอะไรพี่มีบุญมีอะไรเกื้อหนุนกันมาก็เลยได้เจอกันนะพี่นะ เห็นเขาบอกว่าน้องก็ลำบากอยากสอบเข้าตำรวจ
เนี่ยให้เลย
แจกไปเลย
ไอ้หนูหนูมาลูก นะเขาแจกไป
แจกเลยพี่อยากหยิบอะไรหยิบไปเลยที่เหลือแจกโรงเรียน
เออไปหนูไปไปลูก
อะไรลูกหนูอยากได้อะไร
เออหยิบไปแล้วก็ หยิบเลยอยากได้อะไรหยิบเลย
อ่า แต่ต้องเอาไปแจกที่โรงเรียนเหลือเกินแจกที่โรงเรียนด้วยนะ
ได้ค่ะเดี๋ยวครูมารับนี่ที่เขาผอก็รับแล้ว
เอ๊ะหยิบเลย
อะไรค่ะ
เอาเลย
ไม่ต้องถามอยากได้อะไรหยิบไปเลย
หยิบได้เลย อุ้ย หนูหยิบแพงๆหน่อยลูกอันไหนแพงสุด นี่อ่ะพี่ให้พี่ให้นี่นี่อ่ะแถมเอาไปรู้แทนนะนี่ อ่า หยิบไปเลย มาตัวเล็กมาเอาอะไรมา มามาเอาอะไร
ศูนย์ศูนย์เจ็ด
โอ้ยห้อยหลวงปู่สุขด้วย
แปด เจ็ดหกสามแปดสอง เออไปลูกอยากได้อะไรหยิบไปเลย
หยิบเลยนี่ในนี้ก็ได้นี่ลูกในนี้เลยเอาอะไรมา เป็นของน้าหมดแล้วเป็นของน้าหมดแล้วหนูอยากได้อะไร หนูหยิบไปเลย นี่ อยากได้
อยากได้อะไรหยิบ
อ่า
ไปให้น้องชาย
นี่ก็เอาเอาไปสองคนดิสองคนใช่ไหมจะได้ไม่ต้องแยกกันเล่นนี่ ครับพี่ได้เลขที่บัญชีมายัง
ได้แล้วค่ะ
ลูกชายคนสามคนเลยเหรอพี่
ใช่ค่ะ
พี่ขออนุญาตนะแล้วพี่สามีพี่อยู่ด้วยกันไหมหรือว่าแยกกันอยู่หรือว่าแยกทางเลย
เขาก็ไปทำงานช่วยกัน
พี่มีลูกชายกี่คน ตั้งใจเรียนไหม ติดยาหรือเปล่าติดเกมไหม
มีบ้างมีเล่นเกม
อ่าตามวัยตามวัยนะแล้วเขาช่วยพี่ทำงานไหม
ก็เขาก็ช่วยออกมาค้าขาย
แล้วตอนนี้เขาอยู่ไหน
ฉันอยู่บ้านค่ะ
ทำไมทำไมไม่ออกมาช่วยอ่ะ
อ่าอีกคนนึงคือเขาจะช่วยแบบว่าถ้าแม่มาขายของเนี่ยเขาก็จะหุงข้าวทำกับข้าวรอน้องกลับไปบ้านจะดูแล
อายุเท่าไหร่
อายุสิบเจ็ดย่างสิบแปด
คนนี้อายุเท่าไหร่
สิบห้าค่ะ
คนนี้
อันนี้เก้าขวบค่ะ
อ่า พี่มีลูกสามคน
ค่ะ
ผมซื้อของที่ไปสองหมื่น
ค่ะ
ผมช่วยทุนการศึกษาไปคนละห้าพันอีกสามคนเป็นสามหมื่นห้าผมโอนให้พี่ โอเคนะพี่เงินผมเงินเฮงนะพี่นะ พี่เอาไปต่อยอดนะให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะแล้วรวยแล้วพี่ จำผมไว้นะผมชื่ออ้วนพระรามห้านะวันไหนพี่รวยนะพี่มาหาผมนะ โอนไปสามหมื่นห้านะ อย่าลืมฝากคนละห้าพันนะพี่หนูพี่ให้ทุนไปห้าพันเอาไว้เรียนตำรวจนะ นี่นะพี่นะโอนไปเรียบร้อยพี่ถ่ายสลิปไว้หน่อยเอา โทรไปเช็คก่อนเข้ายัง
หนูหนูไม่มีเอสเอ็มเอส
เอานี่
ค่ะ
ขอบคุณค่ะถ้าเงินไม่เข้านะพี่พิมพ์ Google นะ Google นะอ้วนพระรามห้านะพี่ไปด่าผมได้เลย มา มาไปก่อนนะไปเอาอะไรอีก
ได้แล้วได้
โอ้พี่ต้องห้ามเอาเก็บไปขายที่อื่นนะต้องแจกให้หมดเลยนะ
แล้วใส่
พี่แจก
ใส่มารับ
ได้เลย
เดี๋ยวกูมารับ เอามาถามหนูว่า ก็ถาม
ไปขอบคุณครับ
ก็ถามหนูว่าสอบตำรวจยังไงเนี่ยถามหนูเมื่อเช้าบอกน้องจบ
ไปขอบพระคุณครับพี่เขาครับขอบคุณคร
อ่าขอับคุณครับ
บ อยากได้ธนูใส่
พระแท้เปล่า ขอพระลุงได้ไหม พระแท้ไหม
แฉครับ
แท้ได้ไง โอ้โหของใคร เอา
ของหนูครับขอบพระคุณครับ
ลุงก็มี อ่าขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ได้บุญมากเลย
พี่วันนี้ก็ถือว่าเราโชคดีที่มีโอกาสได้เจอกันนะมันไม่มีใครได้โชคดีอย่างนี้ไม่บ่อยหรอกแล้วผมก็ไม่ได้ไปช่วยใครอย่างนี้ได้ทุกคนหรอกนะพี่นะวันนี้เรา อาจจะมีเวรมีกรรมชาติที่แล้วผมไม่ พี่อาจจะช่วยผมไว้ชาตินี้ผมก็มาใช้พี่ไปนะถ้าเราไม่ได้ช่วยไว้นะครับก็ถือว่าผมได้ร่วมร่วมด้วยช่วยเหลือพี่กันไปนะเงินจำนวนเนี้ย
ได้ลูก
เอาจริงๆมันเป็นเงินที่เยอะมากนะ แต่สำหรับผมอ่ะ มันก็เยอะแต่ว่าผมหาได้เงินสามหมื่นห้าเนี่ยพี่อาจจะใช้เวลาเป็นปีกว่าพี่จะมีแต่ผมเนี่ยยกหูกิ้งเดียวผมก็ได้แล้ว ฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณค่ามันต่างกัน นะครับวันนี้ผมไม่ได้รวยล้นฟ้าอะไรหรอกผมไม่ได้ช่วยใครได้หรอกแต่เพียงแต่ผมมีบางส่วนที่ที่สามารถจะช่วยเหลือจุนเจือพี่ได้บางทีผมประกอบธุรกิจได้กำไรมา
หนูลองไหมลูก ไหมครับ
สิบบาทผมก็เงินเก็บผมสามบาททำบุญสองบาทเก็บไว้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์สักสองสามบาทแล้วก็มีเงินเก็บผม
นี่ลูกหลาน
ในในส่วนหนึ่งนะครับผมไม่สามารถช่วยพี่ทุกคนแล้วไม่สามารถช่วยพี่ทุกวันได้ก็ถือว่า เป็นโชคดีของพี่นะครับเป็นโอกาสของผมที่ได้มาช่วยเหลือกันเงินผมเงินเฮงพี่เอาไปทำงานเอาไปต่อยอดนะอย่าเอาไปทำอะไรที่ไม่ดีอย่าเอาไปทำอะไรที่มันผิดกฎหมายผิดศีลธรรมอย่าไปทำพี่ขายปลาอะไรเงี้ยพี่มันบาปแต่ว่าอย่างน้อยมันก็มันคืออาชีพเราถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่มี
ได้ใช่
ฉะนั้นแล้วเนี่ยพี่เอา
เด้งดึง
เอาไปทำอะไรก็ได้ที่มันเลี้ยงชีพเราได้นะครับพี่เอาไปต่อยอด นะครับได้แล้ววันหนึ่งถ้าน้องเขาติดตำรวจเนี่ยน้องจำพี่ไว้นะพี่ชื่ออ้วนพระรามห้าอย่าไปจำพี่นะ <laughs> อย่าจำพี่นะโอเคเราลำบากวันนี้แล้วเราค่อยไปสบายวันหน้า ถ้าเราสบายวันนี้วันหน้าเราลำบาก นะฉะนั้นแล้วน้องต้องหาเงิน
มีหลาน
เพื่อไปใช้ตลอดชีวิต อย่าไปใช้ชีวิตทั้งชีวิตหาเงินเข้าใจไหมวันทุกวันนี้พี่ผมทำงาน วันทุกวันนี้ผมทำงานแปดโมงเลิกตีหนึ่งตีสองทุกวันนะผมหยุดวันอาทิตย์วันเดียวเอง เพราะผมมี ผมก็มีเป้าของผมผมคิดว่าผมอายุห้าสิบผมไม่ทำงานแล้วผมจะต้องหาผมจะใช้เงินที่ผมหาไปยันผมตายแล้ว
เลยครับ
นะนะพี่นะเอาลองไปปรับใช้
ผมรู้เลย
นะพี่นะอ่ะวันนี้ก็ขอบคุณนะขอบคุณพี่ๆนะน้องๆมีความสุขผมก็ดีใจ
เย้ หนูก็หนูก็โชคดีไปด้วยโชคดีไปด้วยค่ะได้
อ่าได้นะครับพี่นะ ไปไปโอเค
เอ๊ะ
บายบายโอเคนะครับ ก็แบ่งปันกันนะครับ เงินที่เราหามาได้นะครับ เราก็แบ่งปันให้เพื่อนของน้องพี่นะครับ รอยยิ้มของน้องๆเนี่ยมันก็มีความสุข ผมให้เนี่ยผมไม่ได้เหลือเยอะหรอก แต่ผมอะเข้าใจนะในวันที่เราไม่มีเนี่ยเรารู้สึกยังไง เราเคยผ่านจุดนั้นมานะครับ ก็ อี พี นี้ก็อย่างที่เห็นนะพี่ไม่เกี่ยวกับพระเลยนะ เป็นกำลังใจให้ผมแล้วกันนะครับพี่นะ โอเควันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับพี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
เพราะเราคือมืออาชีพ เราจะสร้างมูลค่าสิ่งเหล่านี้ให้แก่คุณ เพียงแค่คุณสนใจออกบัตรรับรองพระแท้ พระเครื่องและวัตถุมงคลของคุณจะไม่เป็นแค่ของเก่าที่ไร้ค่า แต่จะมีมูลค่าและราคาซื้อขายที่เป็นไปตามมาตรฐานสากลนิยม บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด ถูกทาง มาตรฐาน สากลนิยม